ไหน ทุกคนดูที่กระดูกมันบวมเบ้อเร่อเลยเนี่ย เห็นป่ะนั่น
เห็นพี่
ซี่โครงมันบวมเบ้อเร่อเลยนะ
แบบมันบวมมันบวมมาไปเนี่ย
บวมเบ้อเร่อเลย
อีกอย่าง
ใช่เหรอ
อีกอย่างลูกเมียมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับมันด้วยมันอยู่คนเดียวพี่
มันเจ็บมันเจ็บเนาะแล้วดีเดี๋ยวดูให้ที่ มีกับ เท่าไหร่เด็กตัดตัวไปละ ตัวที่ เดี๋ยวเราจะนั่งเราจะมอบให้มันนะ นี่ให้มันปั้นกันบ้านเลยเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะนะ ก็ต้องมีอะไรอีกที่น่ะ เออที่น่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคน มันไหว้ผมแล้วก็มันก็ร้องไห้เลยนะครับอันนี้ ก็ครับสวัสดีครับก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคนได้ดูคลิปไหมครับที่พี่ดูได้ลงคลิปไปเมื่อวันสองวันมาแล้วเนี่ย ที่ไปเล่นงานนายพรานที่บ้านนะครับทุกคน คือไปเล่นงานแบบหนักเลยนะไปแล้วก็แบบว่าไปแบบ คือไปเล่นงานยับเลยนะครับทุกคนวันนั้นนะผมดูคลิปแล้วโอ้โหแบบ จริงผมบอกเลยว่าเห็นแล้วแบบว่าสุดเลยนะครับมันเหมือนจะเป็นคล้ายๆเวรกรรมที่เขาเนี่ย ลุมกระทำผมนะ3คนนะครับแล้ววันนั้นอ่ะเขาเองก็โดนลุมกระทำเหมือนกัน เขาทำผมยังไงเขาก็โดนคืนยังไงทุกคน แล้วทีเนี้ย คือเหมือนจะมีญาติๆเขาอ่ะ ขี่รถลงมาเมื่อตอนเย็นนะผมไม่อยู่หรอกเขาบอกว่าเฮ้ย พวกมึงไปกระทืบเขาอะมึงรู้ป่ะตอนเนี้ยเขาเจ็บหนักเลยอะไรแบบเนี้ยลูกกินข้าวแทบไม่ได้อะอะไรแบบเนี้ยทุกคนเหมือนว่ามันจะโดนหนักจัดๆแล้วก็มันลุกขึ้นกินข้าวไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไม มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ มันน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนรอบที่แล้วที่ผมโดนนะมั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยที่ผมโดนเนี่ยมันไม่ค่อยกล้าแบบอันนี้ผมสักเท่าไหร่นะมันยังยั้งมือนะทุกคนมันทำแบบจะเตะก็ไม่กล้าเตะจะต่อยก็ไม่กล้าต่อยเต็มที่นะเพราะว่าพวกมันเองไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน พอทีพวกมันโดนเข้าบ้างเนี่ยคือพี่ดูแกเอาจริงนะ กับพี่เชนอะเอาแบบสุดเลยแล้วก็แบบแต่ละคนเนี่ยเจ็บหนักกันมาก ผมก็เลยแบบญาติมันเดินลงมาบอกไปนะผมก็เลย เห็นใจมันนะมันลุกขึ้นกินข้าวไม่ได้เลยมันน่าจะ ทรมานมากเลยทุกคนผมฟังแล้วผมเองก็ เห็นใจนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าผมจะลองไปเยี่ยมหามันดูดิ ไปเยี่ยมนะทุกคนยังไงเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะฮะ ถามว่าเขาทำกับผมนี่ผมโกรธไหมเขาทำกับทาสานนี่ผมโกรธไหมผมโกรธนะครับแต่ว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วผมก็ให้มันผ่านไปนะ วันเนี้ย ผมตั้งใจเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะด่าผมหรือว่าจะว่าผม ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ยอมรับนะทุกคนแต่วันเนี้ยผมจะไปเยี่ยมนายพรานนะแต่ผมไม่ได้มาไปมือเปล่าทุกคน วันนี้เนี่ย ผมเอาพวกโอวัลตินพวกอะไรเนี่ยไปฝากมันด้วยนะแล้วก็มีพวกยา แล้วก็มียานวดยาผ่อนคลายเส้นแล้วก็ผมเอา มาม่าไปฝากมันด้วยนะครับ1 ลังนะทุกคนวันนี้นะครับผม ยังไงก็ทุกคนอย่าจะว่าอะไรผมก็ไม่เป็นไรนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยน้องแฟรงค์เขาก็รุมกระทืบเองเขาทำเองขนาดนี้เนี่ยเองยังอยากจะไปช่วยเหรอทุกคนยังไงเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ถ้าเราไปช่วยเขาเนี่ยเขาอาจจะมีจิตสำนึกลึกๆว่าวันหลังเนี่ยเราไม่ทำเขาดีกว่าเราไม่ไป ที่ตรงนั้นดีกว่าเราไปที่อื่นดีกว่าทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็มากับน้องนันนะทุกคนผมจะไปเยี่ยมบ้านเขานะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้พวกเราตื่นกันแต่เช้าเลยนะเพราะว่าผมก็ตื่นอาบน้ำอาบท่า แล้วก็ผมเห็นใจเขานะครับที่เขาโดนแบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมโดนเนี่ยมันก็ไม่โดนหนักเกินขนาดนั้นเขาก็ยังมีการยั้งมือนะแต่เขาก็ขู่ด้วยผมด้วยมีดอันเนี้ยแค่นั้นผมไม่ชอบนะ ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้เนี่ยผมตั้งใจไว้แล้วนะว่าจะเอามาม่าแล้วก็พวกโอวัลตินพวกยานวดอะไรเนี่ยไปฝากนายพรานนะทุกคนต่อให้เขาทำกับผมมาไม่ดีสิ่งที่ผ่านมาผมก็ทำกับเขาไม่ดีเนี่ยถือว่าผมเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นการหายกันนะก็ถือว่าไม่มีอะไรนะทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเจ้ากันไปแล้วกันเพราะว่าพี่ดูเองก็เล่นงานไอ้คนป่าอ๋อไม่ใช่คนป่าดิเล่นงานไอ้นายพรานนั่นน่ะสะบับสะบอมเหมือนกันนะขนาดญาติมันถือกับต้องลงมาขี่รถเนี่ยลงมาบอกเลยนะครับแต่เขาไม่ได้มาเรียกร้องอะไรนะเขาแค่มาบอกว่า ที่พวกมึงไปรุมกระทืบเขาเนี่ยตอนเนี้ยเขาอะแทบจะลุกขึ้นกินข้าวไม่ได้นะเขาปวดเขาเจ็บมากเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะไปดูเขานะทุกคนผมก็นั่งคุยกับพี่ๆ FC นานละถ้ายังไงก็ถ้าพี่ๆ FC จะว่ากันนะไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปทุกคนเดี๋ยวไปเยี่ยมหามันนะครับ ไม่รู้ว่า มันอยู่บ้านหรือเปล่า น้องนันมันอยู่บ้านไหม
อยู่มั้งพี่
ฮะ
มันน่าจะเดินไม่ไหวครับผม
มันเดินไม่ไหวเลยเหรอ
ครับ
น่าจะเจ็บสาหัสยังหนักอะพี่ว่า
นะครับ พี่ดูไม่ได้มาคนเดียวด้วย มาหลายคนด้วย
พี่ดูมาใครบ้างอะ
มีน้องวันด้วย
มีน้องวัดพี่เชนนะ
แต่พี่เชนนี่เตะทีเดียวได้เข้าตลบไปครับผม
พี่เชนนี่ตัวใหญ่ด้วยนะครับ โอ้ เหมือนมันจะปิดบ้านเงียบเลยปะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นบ้านเขา เราต้องเรียกเขาก่อน
ใครเสียงเหมือน ทีวีเรียกตัว
เนี่ยเหมือนพี่จะเห็นมันอยู่บนบ้านนี่ใช่ป่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูนะ
เหมือนเสียงโทรศัพท์เลยคนดูเถอะ
ใช่พี่ ไอ้ยู
เออตี เฮ้ย
เดี๋ยวดิ
อยู่บ่ไอ้นั่น
พี่ยังเจ็บขาอยู่พี่
อยู่ป่ะ
อยู่
อยู่ไหม
พี่ขึ้นมาคุยดิ
อ๋อมันอยู่นะ โอ้มันก็มีลูกน่ารักนะทุกคน มีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ควาโด เป็นไงบ้าง มันพูดไทยได้นานนะไอเนี่ย
ไม่ได้พี่
เจ็บเหรอ มันบอกว่ามันเจ็บทั้งตัวเลยนะ แล้วลูกเมียไปไหนวะ
แล้วบอกมันจะกลับขึ้นไปหาลูก
เฮ้ย เดินมาพูดน้ำมาเขาหมอ
你这个有
มันบอกว่าลูกเมียมันกลับไปอยู่ฝั่งชายแดนละ ดูมันกินเหล้าดิ เละเทะไปหมดเลย แสดงว่ามันน่าจะเจ็บหนักนะมันกินเหล้าหลายวันมาละ ในบ้านมีก็
ชาคี ว่า
น่ชาติโตไปละ
ลัคีจะว่า
คือเธอชินเหรอเยอะปะ งานจับมันดิจับมันดิ นี่
บอกว่าหนักเลย
ตัวหนักไหม
หนักมากเลย
เออวันเนี้ยผมเอามาม่ามาให้นะเนี่ยอีเจจนนี่นะว่า นี่ผมเอามาม่ามาแล้วก็มียามีโอวัลตินนะ มันน่าจะเจ็บสาหัสอย่างหนักเลยทุกคน นาชาไปละตัวไปละ
ว่าลัคี
มันเจ็บข้างหลังนั้นมาถือกล้องนี่เดี๋ยวพี่จะทายาให้มันหน่อย ทุกคนอันนี้ก็เป็นยาของ PFC ที่เขาส่งมานะเขาบอกว่าดีมากวันนี้ผมจะมาทาหลังให้มันนะ อุ้ยดีเจ็บ ตรงไหนพี่ ทุกคนดูที่กระดูกมันบวมเบ้อเร่อเลยเนี่ย เห็นป่ะนั่น
เห็นพี่
ซี่โครงมันบวมเบ้อเร่อเลยนะ
แบบมันบวมมาไปเนี่ย
บวมเบ้อเร่อเลย
อี
ใช่เหรอ
กอย่างลูกเมียมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับมันด้วยมันอยู่คนเดียวพี่
มันเจ็บเนาะแล้วดีเจ็บเดี๋ยวดูให้ที นี่ก็ แค่เลยเด็กตัดตัวไปละ
ตัวที่
ที่หนูชื่อ เหมือนว่ามันจะช้ำในนะผมดูทรงแล้วน่าจะช้ำในนะ อันนี้มันเป็นยาเนี่ยมันดีมากเลยนะครับขนาดผมปวดกล้ามเนื้อเนี่ยผมทาไปหน่อยเดียวนะมันดีขึ้นเยอะเลยนะอันนี้เป็น PFC ส่งมาให้นะ เดี๋ยวผมจะให้มันไว้นะครับ แล้วก็มีพวกโอวัลตินแล้วก็มียาอยู่ในนี้นะมีพวกยาแก้ปวดยาพารานะถ้ามันไม่จบ มันไม่อยากให้เราเห็นหน้ามัน มันอยู่คนเดียวนะทุกคน เห็นใจมันวะ ดูมันใส่ผ้าถุงนอนด้วยใส่กางเกงด้วย อะไรของมันวะ อีท่าก่อน เดี๋ยวเราจะนั่งเราจะมอบให้มันนะ นี่ชอบมันป้อมไปกันบ้านเลยเหรอ เย้ นะ นี่ก็ต้องมีแบบอีกที่นะ เออที่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคน มันไหว้ผมแล้วก็มันก็ร้องไห้เลยนะครับอันนี้ มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะทุกคน สิ่งตอนนั้นนะที่มันทำผมอะถามว่าผมเจ็บไหมผมเองก็เจ็บนะแต่ว่ามันก็มีการยั้งมือนะแต่ตอนที่พี่ดูมากับพี่เชนเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ยั้งมือแน่คลิปเนี่ยทุกคนอาจจะด่าผมนะผมยอมรับนะครับว่าไปช่วยเหลือมันทำไมอะไรมันทำไมทุกคนอย่างน้อยก็ มันก็ได้สำนึกนะทุกคนว่า มันทำเนี่ยคือมันไม่ถูกต้องนะ นอมีวิลี
เอา
มันบอกมันไม่ได้กินข้าวมาวันกว่าแล้ว
3 วันพี่
3 วันเหรอ
3 วัน
3 วันเหรอ แล้วถ้าเอื้อมอีกอ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องไปซื้อข้าวให้มันกินแล้วมั้ง ดูมันหายใจที่โคตรแรงอ่ะ คือพวกเขาเนี่ย ถ้าแบบว่าเจ็บป่วยเนี่ยเขาไม่มีบัตรหรือว่าไม่มีอะไรเนี่ยถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยยังไงก็เสียตังค์แน่ๆนะครับ แต่ถ้าผมเนี่ยเจ็บป่วยเนี่ยไปโรงพยาบาลของพื้นที่ตัวเองเนี่ยไม่เสียเงินนะทุกคนแต่ถ้าพวกเขาเองอะเสียเงินนะครับ คลิปเนี่ยยังไงผมรู้ว่าผมก็จะต้องโดนด่า เนี่ยนึกในบ้านเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
มันบอกมันเจ็บ บ้านมันก็สวยดีนะทุกคน ถามว่า ฝีมือมันดีไหมมันก็ดีนะฝีมือในการสร้างบ้านนะ ผมดูดิโอ้ ดูดิ เห็นปะ ในการสร้างบ้านมันฝีมือก็โอเคนะผมว่า เนี่ย ผมว่าโอเคนะ อย่างน้อยมันก็ยังมีไฟฟ้าใช้นะทุกคน เขาก็ยังให้ชาวบ้านหรือว่าญาติๆมันเนี่ย ญาติมันที่อยู่ตรงข้ามนู่นน่ะ เห็นปะตรงบ้านนู่นน่ะเขาก็ยังใจดีนะให้มันได้เชื่อมไฟฟ้ามาจากบ้านมันเนี่ย เห็นไหมทุกคน บ้านมันคืออ้อยยังหมกปะ
我สามหมอเอาเทนี้
ฮะ
我
มันขอดูดบุหรี่ผมนี่หว่า มันบอกมันไม่ได้ดูดมา3 วันแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อมันจะดีขึ้น
我去我
เจนเกชิก็ว่าเลย อีให้นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวให้น้องนันเอาบุหรี่ไปให้มันนะทุกคนไม่ใช่เราชอบเขาช่วยเนี่ย เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะทุกคน อ้าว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 นันไปจับมันดิจับมันดิแสดงว่ามันไม่มีแรงจริงอ่ะ
บ้านมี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 บ้าน
มันบอกไม่เป็นไร
บ้านมีบ้านเนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้มันนั่งดูดบุหรี่ก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าผมเห็นแล้วผมก็เวทนามันด้วยมันไม่ได้ดูดบุหรี่มันบอกไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้ว แล้วก็หลังมันบวมมันเลอะเลยทุกคน แถวนี้มันมีร้านขายข้าววะน้องนันแถวนี้มันมีร้านขายข้าวไหม
ไม่มีเว้ย
ไม่มีนะมันก็มีในหมู่บ้านผมอย่างเดียวนะร้านขายข้าวอ่ะ ทุกคนผมเห็น มันกระอ่างมันแค่ถุยน้ำลายลงกันเลือดเลยนะ น้ำผมว่ามันน่าจะช้ำในนะ ความคิดผมนะทุกคน มันน่าจะช้ำใน เพราะวันนั้นมันโดนยำเละเลยน้องนันไปไหน
เดี๋ยวมา
เดี๋ยว ให้มันดูดบุหรี่เสร็จก่อนนะทุกคน คือผมเป็นคนที่ขี้สงสารนะต่อให้ทำร้ายผมมาก่อนเนี่ย ผมก็ยังสงสารอยู่ดีนะทุกคนครับ ผมเป็นคนประเภทแบบนี้นะ โกรธใครเนี่ยโกรธได้ไม่นานหรอกนะครับเดี๋ยวพักหนึ่งก็สงสารยิ่งแบบ เขาเจ็บป่วยนะผมเนี่ยสงสาร มันไม่มีน้ำมีท่ากินเลยวะ ลูกเมียมันก็หนีมันไปเกลี้ยงเลยนะทุกคน ทุกวันนี้มันน่าจะเหลือตัวคนเดียวนะ ก็นี่เดียวไอ้โน้ตเดือเหรอ
ดูดูกันสิ
โน้ตเดือ มันบอกมันอยู่คนเดียว เดินน้อมีอ้อที่วิเลีย
อ่าเดี๋ยวว่า มัวเดี๋ยวบอกเอาแต่เบ็ด
มันน่าจะเจ็บหนักนะทุกคนดูมันลุกเดินไม่ไหวแต่หน้ามันเนี่ยมันไม่เปิดสักทีเป็นอะไรไม่รู้อะ แสดงว่ามันไม่อยากให้คนเห็นหน้าตอนมันทรมานแน่เลย ทอนนี่ก็ขึ้นได้ป่ะ
อันนี้ อ๋อ
มันน่าจะช้ำในนะดูดิกระดูกข้างหลังมันนะทุกคนเห็นป่ะบวมก็เบลอเลย เราพูดกับสิ่งนี้หนึ่งแล้วก็
ยี่ห้อเจ็ด
ผมถามว่าทายาไปเนี่ยดีขึ้นไหมมันบอกว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันก็พูดกะเหรี่ยงมันได้นะอะไรได้นะกับผมเนี่ย มันก็พูดกะเหรี่ยงผมก็ฟังออกนะมันก็ฟังผมออก ชูคิงเนี่ย ชูคิงเนี่ยเรียนมาสิเลยเดี๋ยวว่า
นี่จะมาป่ะ
ผมถามว่าที่หลังไปในป่าอย่าไปทำร้ายพวกทาสานนะไหมเขาบอกว่าได้ต่อไปเขาจะไม่ทำร้ายอีก เขาจะไปหาที่อื่น น้องนันน่าจะไปเข้าห้องน้ำไหมทุกคน ผมดูแลทรงนี้เนี่ย ต้องกินข้าวแล้วก็กินยาแก้ปวดแล้วก็ต้องพักผ่อนนะ ถ้าไม่งั้นนะผมว่ายุ่งแน่อาการทรงเนี้ย นะครับ แถวนี้ก็ไม่มีร้านข้าวเลยผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องลงไปซื้อ ข้าวที่หมู่บ้านผมนะทุกคน แล้วก็เอามาให้มันกินสัก2 มื้อนะครับ ไม่รู้นะคลิปเนี่ยผมอาจจะโดนทุกคนด่าแน่นอน กระซิกอยู่กระซิกอุไปไหนเหรอ มันน่าจะต้มน้ำร้อนเองอะไรเองได้นะ มีเบื่อจะคอ ผมบอกว่าถ้าไม่ไหวก็นอนพักผ่อนไป เดี๋ยวเขาก็เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกี่ปีนี่นะมีวะเดี๋ยวเยอะถ้าจนนี่นะอ้อวะ น่าก็ บ้าเลยอะ ว่า
รับเราอะ
โอเคโอเค
รับเราเขาด้วยเนี่ย
โอเค
เขาด้วย
ผมบอกมันว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปซื้อข้าวซื้อน้ำ แล้วก็เอาขึ้นมาให้มันกินนะกินไว้2 มื้อ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยง เพื่อตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีพวกญาติมันนะมาให้มัน กินข้าวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ2 มื้อไม่เป็นไรทุกคนแล้วก็ มียามีอะไรอยู่ในนั้นแล้วก็มื้อเย็นมันน่าจะทำ มันน่าจะหุงปลากระป๋องไหวนะเพราะว่าถ้ามันได้กินยาไปแล้วมันน่าจะดีขึ้นมันมียาแก้ปวด นะครับแล้วก็มียาคลายเส้น มันมีหลายอย่างนะทุกคนยา ของผมนี่แหละ ผมเอามาให้มันกินนะครับ <coughs> ไม่เป็นไรช่วยเหลือกันไป ยังไงผมรู้ว่าคลิปเนี่ยยังไงผมก็ต้องโดนพี่ FC ทุกคนเนี่ย ว่าอยู่แล้วนะครับว่า มาช่วยมันทำไมน่าจะปล่อยให้มันแบบตายๆไปอะไรแบบเนี้ย มันทำร้ายน้องทาซานมันทำร้ายพี่โยม มันทำร้ายต้องหลายคนมันทำร้ายน้องแฟรงค์ด้วย ไม่เป็นไรนะทุกคนผมบอกเลยว่าเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่โกรธหรือว่าถือสามันนะ มันเองผมเข้าใจว่ามันต้องการเงินนะแต่ว่าเพียงแค่มันทำไม่ถูกวิธีแค่นั้นเอง มันจับน้องทาซานกับพี่โยมเนี่ย เพื่อรีดไถ่เงินพวกเราเนี่ย ผมว่าแบบนั้นนะมันไม่โอเคนะ ถ้ามันอยากได้เงินเนี่ยมันก็หาล่าสัตว์ล่าอะไรเนี่ยมันก็ได้ตังค์ แต่มันก็จะเหนื่อยไงทุกคนแต่มันคิดหาทางง่ายๆไง นึกก็มิ้วบ่อยค่ะ
ไม่บ่อย
มันบอกว่ามันจะนอน มันไล่หมามันวะ ขนาดมันเจ็บมันยังนี่หมาไม่ได้ ญาติมันมาหรือเปล่า
คนมากก็
เอาแบบนี้นะครับทุกคนผมว่าเดี๋ยว หมามันเห่าอะไรวะ
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหดูดิขอมาจะปาสิ
มันเจ็บ เอาแบบนี้นะเขาก็อยู่ในโลปีนี่นะมีวะ อยู่ปีนี่นะมีโดยเยอะเท่าที่ไหนวะ วะ น่าก็
那会就
เขาจะกระเลโลปีนี่นะมีโดยกระปีนี่นะทิ้ง โดยให้จนนี่เนาะ ผมบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปซื้อน้ำซื้อข้าวให้มันกินนะ ให้มันนอนพักผ่อนไปก่อนตอนเนี้ย มันน่าจะเจ็บสาหัสอยู่นะ น้องงานเห็นแล้วสงสารนะ
ตามเยอะ
มันก็น่าสงสารนะแต่ว่ามันอยู่ตัวคนเดียวไงลูกเมียมันก็ไม่อยู่ แต่มันก็ทำไม่ถูกต้องอ่ะ มันมีพวกฝูงมันด้วยอ่ะ มันน่าจะช้ำในผมรู้สึกนะ ไม่ใช่จะเร็วโลปุยนี่นะว่าบ้าอย่าดิ ว่าจะเร็วโลปุยนี่นะมีว่า
啊，不，好多人都不我，
เออ
好多人。
โอเค ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ ลงไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้มันซื้อสัก2มื้อนะให้มันกินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะครับแล้วก็กินยาอีกับสิ่งนี้โอ้แพ้ทึบบุญนี่ว่า
ที่
มียามีอะไรอยู่ในนั้นนะผมบอกมันเดี๋ยวผมจะขึ้นมานะประมาณตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าโอ้โหยังไม่เท่าไหร่นะเช้าเช้าเลยทุกคน มันแสดงว่ามันเองก็เพิ่งนอนตื่นนะเดี๋ยวประมาณสัก8 โมงอ่ะผมน่าจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้มันกินนะ น้องนัทไป เคยแย่ท่อว่า โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมี
เรา
ครับผมคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปซื้อข้าวซื้อน้ำมาไว้ให้มันสัก2มื้อนะเผื่อให้มันได้กินประทังชีวิตมันไปก่อนนะแต่แล้วก็ผมก็เอามาม่ามาให้มันลังหนึ่งแล้วก็มีโอวัลตินแล้วก็มียามีอะไรอยู่ในนั้นนะเพื่อให้มันได้ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน ผมก็ช่วยได้เท่าที่ผมช่วยได้นะครับจริงๆเนี่ย <laughs> PFC หลายคนน่าจะคิดว่าไม่น่ามาช่วยมันหรอกอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนถือว่า ผมทำบุญแล้วกันนะครับถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้าอย่างไรคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปทำธุระที่ผมบอกกับมันไว้ก่อนนะถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไม่รู้ว่าผมจะโดนด่าหรือเปล่านะทุกคนไปละ